เป็นวันนี้เป็นวันจันทร์พอดีเบิ่งดูจ้ะ กรีดยางเมนูการทำหัวทำสวนยางเป็นสะสะอวนจ้ะกรีดไว้แล้วย่อยซาซาอยู่จ้ะหยอดน้ำกรดแล้วจ้ะนี่เพื่อน จ้ะมาซอยเพิ่นซื่อๆดอกจ้ะมาสวนเพิ่นบ่แม่นสวนฉันเบิ่งดูรายได้และเขาอาชีพจ้ะฉันก็อยากมีสวนคือเพิ่นคือกันจ้ะแต่ว่ามันบ่มีมันทุกข์มันยากก็เลย มาได้แต่เฮ็ดรับจ้างเพิ่นจ้ะจ้างเพิ่นเก็บซอยเพิ่นแล้วก็เอายางเพิ่นจ้างเป็นรายวันจ้ะดูวิธีกรีดยางวิธีสิได้ขายแล้วเนี่ยจะได้เพิ่นก่อนสิขายเพิ่นก็ย่อยปัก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 อยู่จ้ะอาชีพนี้อาชีพเงินรายได้เข้า ประจำเลยจ้ะอาทิตย์หนึ่งเข้าครั้งหนึ่งจ้ะ ดูจ้ะเป็นตาสะออนบ่จ้ะอาชีพนี้จ้ะ อาชีพสวนยาง เมนูการทำยางจ้ะขอให้เพื่อนเฮงๆปังๆเพื่อนลงคลิปหรือยังวันนี้คะถ้ายังไม่ลงคลิปใกล้ๆตัวเราทำงานทุกวันเราลงประจำคลิปสั้นคลิปยาวจ้ะคลิปยาวก็ได้เหรียญคลิปสั้นก็ได้คลิปอะไรก็ได้เหรียญหมดถ้าเราผ่านจากการได้ไปเลยค่ะอดทนสู้สู้ไปจ้ะนี่วิธีการกรีดยางดูน้ำยางย่อยปักๆแม่จ้ะ สะโอนค่ะ ก็ได้เพียงรับจ้างเพิ่นเนาะจ้ะเพราะว่าส่วนตัวบ่มี ย่อยปัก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 อยู่จ้ะสะอ่อนเงินสะอ่อนคำนะ